สวัสดีเพื่อน วันนี้เรา ก็จะมาแคสเกมเศรษฐีกัน ก็มาเริ่มเล่นกันเลยเนาะ ก็ เรามี เดี๋ยวเรามีตัวอะไรก็ไม่รู้อะ คีน่าอะไรเนี่ย เนี่ยตัวเนี้ยอะไรเนี่ย คู่สาวคีน่าที่ถูกปลุกเนาะ ก็จี้อ่อนมากเลยดู จี้อ่อนมากดู มันสร้างมาแกะสลักก็กล่องบิน แล้วก็หมวกแข่งรุ่งเต๋า ล่มสไปเนอร์ เนาะ ก็ ตัวละครเราก็มีประมาณนี้ ก็มีประมาณนี้เนาะ มีทูตสาวคีน่าที่ถูกปลุกแล้วก็ดาสก็ทูตสาวคีน่าอย่างเดียว ก็เจ้าสาวคีริสคีนเราจะใช้นะเนี่ยตัวมันน่าใช้มาก เราจะใช้นะจริงๆแต่เราจะใช้ตัวนี้ตลอดไปจนว่าสาวมันจะมีสาวคีนชุดว่ายน้ำเนาะ ก็อยากได้เหมือนกัน อัลบั้มนี้เนาะเราก็ไม่เคยได้เลย เนาะ ขี้เกียจสะสม แต่ได้แบบนี้แล้วอะได้ พวกนี้แล้วมันกดรับได้เองเลยคือแบบดีมาก ก็จะมาแข่งเกม หนึ่งครั้งเนาะ ระดับสูง เราชอบเล่นแมปหับเทพมากเลย หับเทพนี่แบบ
สวัสดี
ยอดของสีกาหาสีกู แต่คนมันไม่ค่อยมาชอบ มาเล่นไอ้นี่เลย คนมาชอบเฟิร์สคลาส 10M คนไม่ค่อยชอบมาเล่น ก็จะเปลี่ยนแมตช์ใหม่เนาะ โอ้ยงง เอาระดับกลางหน่อยเนาะ เพราะว่าเราก็เป็นคนที่แบบ โอ้ไม่ได้แบบไม่ได้โหดอะไรมาก แต่คนมันน้อยจัง ไม่มีเลยเนี่ย รอก่อน มันไม่มี ก็ถ้ามันไม่มีก็ ไปเล่นใครเนี่ย เล่นแชมเปี้ยนลีกกันไหม ไม่เอาดีว่ะ เล่นอะไรเพลงก็มีแค่3ใครนี้ด้วยเล่นนี้แหละไม่มีคนเราก็ต้องรอแล้ว เพราะมัน
สวัสดีค่ะ
อยากใช้เจ้าสาวคิริสทีน เราเดี๋ยวจะบอกไอดีไลน์ตอนช่วง หลังๆเนาะ บอกแน่ มันไม่มีอ่ะคุณ ก็ เราชอบเล่นด่านอะไร ดินแดนเวทมนต์ไหม เทพแห่งทีมดีกว่าเนาะ แต่เราชอบเล่น
มาเลยมาเลย
ก็ไม่มีใครเลย ก็ไม่มีใครมาเล่นกับเราเลยมีแล้วเนาะ เหมือนจะโหดนะชื่อเขาบอกว่า
เริ่มเกม
เนี่ยโหดมากเลยชื่อมัน
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
อุ้ย อันนี้ อ่อน
ได้เล่นเป็นคนที่สี่
คนที่สี่เอง ตัวสัตว์ ดาร์กนะเป็นดาร์ก อันนี้ก็เป็นอูซี่โหดนะ
Double 8 Double 8 Double 12
ก็ชีวิต
5
มีแต่เธอ อยู
ตาฉันแล้ว
่
Double 12
เอาใช้รูปต่อน่ารักเนาะ
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง
ก็คงรู้อยู่แล้ว
ตาฉันแล้ว Double 10
เราไม่มี
ตาฉันแล้ว Double 2
ลงคุกเลย เรา ไม่มีอะไรอ่ะ
6
ไม่มีอะไรวะ ไม่มีเบิ้ลบินมี บาเชล
7
คริสตัลนะ เราไม่มีเบิ้ลบิน
4
เราก็ไม่สบายด้วยนะ
ตาฉันแล้ว 5
เครื่องบินไม่ออก
ใช้การป้องกันนะ
น่าจะใช่
ใช้การไม่นะ
ก็อะไรที่มันค่ดีๆเลย
ยึดพื้นที่ สร้างแลนด์มาร์ค
ก็เพน
10
แต่ชีวิต
Double
ทั้งชี
2
วิต มีแต่เธอ ที่
ได้ยึดพื้นที่แล้ว
รอ
สร้างแลนด์มาร์ค
รู้
11
แต่เธอ แค่ขอเวลาสักพัก เริ่มความรักมันไม่ยาก
9
คนทั้งคนใจทั้งใจสมองมันเริ่มช้ำเป็นชีวิตที่
ตาฉันแล้ว
น้ำต้นไม้
10
ตัดเมืองเรา เดี๋ยวจัดการรู
พื้นที่ถูกยึดไปแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
้ เดี๋ยวจะเข้า
11
ก็ คลิปอื่นที่เขาตอนที่เราไม่ได้เอามา ทำให้แกสลาเนี่ยออกดีมาก
Double 2
จริงๆ
สร้างแลนด์มาร์ค 8ตาฉันแล้ว Double 12
ขอเบลนก่อนนะ
ตาฉันแล้ว 6
ไม่ทำไม่ทัน
เสี่ยงดวง
โอ้ยแพ้
แพ้แล้ว
เราไม่ชอบเล่นเกมโบนัสเท่าไหร่เนาะ
6
ว้ายสมน้ำหน้า
Double 10 Double 10
ที่ มีเธอ เมื่อไร
6
จะรอหรือ ว้าวชนะแล้ว ชนะแล้ว
ยินดีต้อนรับค่ะ
ก็ขอบพระคุณนะที่ใครติดตามเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดถูกใจกด ทุกอย่างอะ นอกจากกดไม่ชอบนะ ไม่ให้ ก็ บ๊ายบายเนาะ ใครติดตามเราจะ แจกไอดีเกมเศรษฐี ที่แบบโหดๆมาให้เนาะ ก็ บ๊ายบายนะคลิปนี้ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะบ๊ายบาย อีลืม เนาะก็บ๊ายบาย